กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ค่ำๆมืดๆเลยพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่ทางน้องแหล่ก็สิมาล้างรถเพราะว่า รถก็ไปล้างรถแล้ว รถก็อยากเปื้อนๆพ่อแม่พี่น้องก็สิมาล้างรถแต่ว่าบ่มีขาตั้งกล้องดอกพี่น้องเอ้ย มันหักแหละโดย พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิไปอันนั้นก่อน สิไปเปิดน้ำมาก่อนพี่น้องเอ้ย เปิดน้ำก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง โดยพี่น้องตอนนี้ก็เปิดน้ำไปที่เรียบร้อยแล้ว เอารถมาจอดไว้อยู่บงนี้มันก็เลยอยากมืดๆหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ยันถึงหัวเทียน กับปานนั่น ล้างรถแล้วก็สีอันนั้นเลยพี่น้องสีล้างอันเอ้ยบ่แม่น รถพักเลย อึบ น้องๆเพิ่นก็อยู่เฮือนพุ่นแหละท่านได้มา อยู่เฮือนแม่พู้ ถ้าน้องแหล่มาก่อน ให้มาเพิ่มกับมันไอ้ทงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ล้างทั้งลุมมัน ล้างแหวนพร้อม แหวนก็หลายหลาย บางเทื่อตื่นมาก็ติดบ่ได้รถนี่กะ แบบเป็นนำหัวเทียนบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ยหรือว่า ยังบ่ได้เป็นนำยังบ่ได้เปลี่ยนลีน แต่ว่า มื้อนั้นก็ ทางน้องแหล่ก็จนให้อ้ายธงเพิ่นไปส่งเพราะว่ารถติดบ่ได้ โดยพี่น้องก็ ล้างรถแล้วแล้วก็สิหดผักเลยบัดนี้ เดี๋ยวตอนนั้นมีหมากวันนี้บ่มีหอนหมาก ไปใช้เด้ ล้างแล้วก็รู้สึกว่าอันสะอาดขึ้นมาแหน่งามตาขึ้นมาแหน่รถก็ได้ <laughs> ไปเฮ็ดเวียกกันรถเปื้อนอยู่ก็อายเขาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ่สู้ได้ล้าง บางเทื่อก็อัน มาก็ค่ำมืดมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาล้างซะพี่น้องเอ้ยมันเปื้อนแฮง ยุงก็ครบ แบบเช้าหนาวแล้วยุงก็ออกแล้วบัดนี้ บัดหนาวก็มีแต่หนาวบ่มียุงจักโต มามันเช้าหนาวหน่อยหนึ่งแล้วก็มียุงแล้วบัดนี้พี่น้อง ถ้าน้องแหล่ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะท่านได้เศร้า ก็ยังไข้แน่แล้วพี่น้อง ก็บ่ได้จนแบบ คอแหบแท้แขบแหบว่า ถ้าน้องแหล่ก็มักเว้าผิดตลอดพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมดกัดอีกวันนี้ เกี่ยวกลับมาก่อนบัดนี้ นำมาใส่กระถางก่อนพี่น้อง โอ้ผักอันนี้ใหญ่เลย แต่ว่ามันเกิดจุ่มแต่จุ่มหม้องเดียว โอ้ น้ำหมดไหล เอาบัวก่อนพี่น้องวันนี้ อู้ยุงก็ครบ เฮ็ดแนวนี้ยาก บัวหนึ่งก็พอแล้วเพราะว่าบัวกับบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย โอ้ยหมาคิดว่าเสียงหยัง ภายในเฮือนกับบุหุงมาฮอดพี่ อยู่หม้องนี้มันก็สิมืดๆหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง อึบ อันนี้ก็บ่มีฮอดผักซ้ำบ่ขึ้นซ้ำ น่ะท่อตกแล้วบัดนี้ หยังน้อ น้ำคือบ่ออก ยังลงไปอยู่ในบัวเนาะ ตันหูบัวพี่น้อง อะไรอ่ะ ว่าตัว สบายดีเด็กน้อย
สบายดี
โดยมาหดพักดูละเอ้ยยากด้วยนี่ นานออกสบายเลยแบบนี้ น้องๆเพิ่นกา มาเดี๋ยวได้ลิ้นย่างมาบ่ คำมืดก็กล้าย่างมาเซย มานำบ่อ้ายบ่
หยอก
หดดูละหดดู หดดู เด้เด้ทอทอ
อ๋อน้ำท่วมน้ำแล้วแหละ
ก็เอ้ยอยู่ผู้เดียวบ่มีไผจับให้เอื้อยเนาะ โดยพี่น้องทางไอ้ทงเพิ่นก็มาเลย น้องๆเพิ่นก็ย่างมาคิดว่าเพิ่นย่างมาซะดอกเพิ่นมานำไอ้ทงหั่นแหละพี่น้อง
แม่มันกำลังที่เกิดเลยเด้ แม่ว่าว่าให้เฮาเงินเช้าไปนะ
โดยพี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้สบายดีละน้อย สบายดีละ
สบายดี
โดย โดยพี่น้องก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี